สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนใช้ Listbox กับ picturebox กันนะคะ เริ่มแรกเลยค่ะ ให้เรามาที่ Toolbox นะคะ เอา Listbox ออกมาค่ะ ตัวนี้นะคะ วางเลยค่ะ แล้วก็ไปที่สามเหลี่ยมจุดเล็กๆตรงนี้นะคะ มาที่ List Item ค่ะ พิมพ์คำว่ารูปที่ 1 นะคะ Enter แล้วก็รูปที่ 2 ค่ะ แบบนี้นะคะ กดโอเคค่ะ เราจะทำการเพิ่มขนาดตัวหนังสือของมันนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ให้เราเอา picture ออกมานะคะ Picture Box ตัวนี้นะคะ ลากแล้วก็วางเลยค่ะ ทำการขยายมันนะคะ ตัว Picture Box ตัวนี้นะคะ คือตัวใส่รูปของเรานะคะ ต่อมาค่ะ ให้เรามาที่ Background Image นะคะ ตัวนี้ มาที่จุด 3 จุดตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกที่ Local ค่ะ Import รูปขึ้นมาเลยนะคะ ให้เราเลือกรูปใดรูปหนึ่งนะคะ ที่เราต้องการเลยค่ะ เราจะต้องการใส่รูปอะไรลงไปแล้วก็เลือกมาเลยค่ะ ทุกคนจะเห็นใช่ไหมคะว่ารูปของเราเนี่ยมันไม่พอดีกับกรอบรูปนะคะ แปลว่ามันใหญ่เกินไปนะคะ เราจะปรับยังไงให้มันพอดีนะคะ มาที่ Background Image Layout นะคะ ตรงนี้ โอเคค่ะ แล้วเราก็กดลูกศรชี้ลงแบบนี้นะคะ ให้เราเลือก Stretch นะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ มันก็จะได้แบบนี้ เราสามารถเลือก Stretch กับ Zoom ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะทำการซ้อนรูปภาพอีกรูปหนึ่งนะคะ ให้เรา Copy แล้วก็วางเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เราให้เราซ้อนอีกรูปหนึ่งเข้าไปค่ะ มาที่ Background Image นะคะ ตรงนี้ที่เดิมเลย ให้เราทำเหมือนเดิมเลยนะคะ กด Import รูปค่ะ ให้เราเลือกรูปที่ 2 ขึ้นมานะคะ เราสามารถเลือกรูปอะไรก็ได้ที่เราต้องการค่ะ กดโอเคนะคะ นี่นะคะมันก็จะขึ้นมาพอดีกับกรอบรูปของเราแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเรา Copy มานะคะ เราจะทำยังไงให้เราคลิกรูปที่ 1 แล้วรูปที่ 1 มันก็จะขึ้นมา คลิกรูปที่ 2 รูปที่ 2 มันก็จะขึ้นมานะคะ ให้เราดับเบิลคลิกไปที่ฟอร์มเปล่าตรงนี้นะคะ มันก็จะขึ้นหน้านี้มาให้ค่ะ form 1 load แบบนี้นะคะ ให้เราทำการพิมพ์ picture box 1 นะคะ dot visible นะคะ เท่ากับ false นะคะ ก็คือตัว picture box จะไม่แสดงผลนะคะ false ตัวนี้นะคะ แล้วก็ enter พิมพ์ไปอีก picture box 2 นะคะ เพราะว่าเรามี picture box 2 อันนะคะ dot visible นะคะ เท่ากับ false เหมือนเดิมค่ะ แบบนี้นะคะ ลองรันดูค่ะ แบบนี้นะคะ ตัว picture box ตัวที่ว่าเป็นรูปนะคะ มันก็จะไม่ขึ้นเพราะว่าเราใส่ false เข้าไปนะคะ ทีนี้เรามาทำ list box กันนะคะ ตัวนี้นะคะ list box ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปที่ list box เลยค่ะ มันก็จะขึ้นหน้านี้มาให้เรานะคะ ให้เราพิมพ์ if วงเล็บเปิดนะคะ แล้วก็ list box ค่ะ list box 1 dot selecteditem นะคะ ตัวนี้นะคะ dot to string นะคะ ตัวนี้ เท่ากับขีด2ขีดข้างบนแบบนี้นะคะ แล้วก็รูปที่ 1 ตามด้วยขีด2ขีดแบบนี้นะคะ แล้วก็วงเล็บปิดค่ะ enter นะคะ picture box 1 dot visible นะคะ เท่ากับ true แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดเราเลือกรูปที่ 1 picture box 1 ก็จะแสดงนะคะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ ให้เราพิมพ์ else เพื่อความมั่นใจนะคะ else enter picture box 1 dot visible แล้วก็เท่ากับ false แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำ list box อีกอันนึงเหมือนกันเลยค่ะ if วงเล็บเปิด list box list box 1 dot selecteditem dot to string นะคะ เท่ากับเหมือนเดิมค่ะ ขีด2ขีดแล้วก็รูปที่ 2 วงเล็บปิดค่ะ picture box 2 dot visible นะคะ เท่ากับ true Else enter picture box 2 dot visible เท่ากับ false นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็มาลองรันดูค่ะ ถ้าสมมุติเราเลือกรูปที่ 1 รูปที่ 1 ก็จะขึ้นมาให้เราแบบนี้นะคะ เลือกรูปที่ 2 รูปที่ 2 ก็จะขึ้นมาให้เราแบบนี้ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ